คอมเมนต์เพียบ เฟสบุ๊คแตงโม เคลื่อนไหวเดือด โพสต์ภาพขา จากกรณี เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong ของ แตงโม ภัทรธิดา Patcharaveerapong นักแสดงสาวชื่อดัง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่ได้กลับมามีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ภาพผู้หญิงหันหลังอยู่เรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับข้อความ หนูถูกกระทำจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ทำให้ชาวโซเชียลออนไลน์ต่างพากันตกใจอย่างมาก ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนเล่นเฟซบุ๊กของสาวแตงโม ขณะที่โพสต์ที่ละงกคลิปวิดีโอขณะกระติกขึ้นเรือ พร้อมข้อความ เราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือ ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัด เธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคน ประคองเลย เราพูดไม่ได้ ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก ซึ่งหลังจากนั้น โพสต์ทั้งหมดที่เคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของแตงโม ถูกลบออก ก่อนที่ล่าสุด เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong จะปลิวหายไป ต่อมาเพจ เฟซบุ๊คแตงโมก็ได้โพสต์ภาพโรเบิร์ต โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหม ต้องตามต่อค่ะ ล่าสุดทำเอาฮือฮา เมื่อ เฟซบุ๊คแตงโม ได้โพสต์ภาพขาของตนเอง ที่มีรอบเขียวช้ำ ซึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขาเราเจ็บ เราจะไปนั่งยองยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไร นะไอ้เพื่อนรัก คอมเมนต์เพียบ เฟซบุ๊คแตงโม เคลื่อนไหวเดือด โพสต์ภาพขา จากกรณี เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong ของ แตงโม ภัทรธิดา Patcharaveerapong นักแสดงสาวชื่อดัง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่ได้กลับมามีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ภาพผู้หญิงหันหลังอยู่เรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับข้อความ หนูถูกกระทำจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ทำให้ชาวโซเชียลออนไลน์ต่างพากันตกใจอย่างมาก ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนเล่นเฟซบุ๊กของสาวแตงโม ขณะที่โพสต์ที่ละงกคลิปวิดีโอขณะกระติกขึ้นเรือ พร้อมข้อความ เราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือ ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัด เธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคน ประคองเลย เราพูดไม่ได้ ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก ซึ่งหลังจากนั้น โพสต์ทั้งหมดที่เคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของแตงโม ถูกลบออก ก่อนที่ล่าสุด เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong จะปลิวหายไป ต่อมาเพจ เฟซบุ๊คแตงโมก็ได้โพสต์ภาพโรเบิร์ต โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหม ต้องตามต่อค่ะ ล่าสุดทำเอาฮือฮา เมื่อ เฟซบุ๊คแตงโม ได้โพสต์ภาพขาของตนเอง ที่มีรอบเขียวช้ำ ซึ่งได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขาเราเจ็บ เราจะไปนั่งยองยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไร นะไอ้เพื่อนรัก